ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินสามัคคี ซึ่งมี คุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเป็นประธาน พร้อมด้วยบรรดากัลยาณมิตร ได้มีจิตศรัทธาเป็นสมานฉันท์ ร่วมใจกันนำมาทอดถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาการครบถ้วนไตรมาส ณ อาวาสแห่งนี้ ผ้ากฐินทานนี้ เป็นของสะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเลื่อนลอยลงมาจากนภาอากาศ และตกลงในท่ามกลางสงฆ์ มิได้เฉพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใด ผ้ากฐินทานนี้ ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตเอาไว้ว่า ให้มอบให้แก่พระภิกษุผู้มีจีวรเก่า ผู้มีความสามารถ อาจจะกระทำกฐินัตถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมใจมอบให้ แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณา เห็นสมควรแก่พระภิกษุ พิพัฒถิตสุโธ ผู้มีสติปัญญา สามารถอาจจะทำกฐินัตถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงให้สัพทสัญญาสาธุการะขึ้น ให้พร้อมเพรียงกัน
สาธุ